ลุงทูลพาเลาะเที่ยงวันนี้นะครับ ออกมากินข้าวนอกสำนักงานก็ขับรถผ่าน โชว์รูมเนต้านะครับ ก็แวะมาถ่ายคลิป ตอนนี้เนต้ากำลังเปิด ตัวรถรุ่นใหม่นะครับ เป็น เนต้า V2 นะครับ ต่อจากรุ่นของลุงทูลนะครับ ลุงทูลใช้เนต้า V ส่วน V2 ก็ปรับ หน้าตานะครับ ด้านท้ายก็ดูลงตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ ออปชันช่วยเหลือการขับขี่นะครับต่างๆระบบ Autopilot นะครับก็ช่วยเหลือ Pilot Assist นะครับก็ ระบบ ACC นะครับ ระบบการ รักษารถให้อยู่ในเลนต่างๆ พวกนี้ครับก็ เพิ่มเติมจากรถ รุ่นแรกที่ลุงทูลใช้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ กับออปชันที่ได้มานะครับ ตอนนี้เนต้าประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ใช้ชิ้นส่วน ที่ผลิตในไทย ประมาณ 70%นะครับ แบตเตอรี่ก็ ใช้ของบริษัทในเครือของปตทนะครับ โรงงานประกอบแบตเตอรี่นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจมาดูได้ครับ อยู่ที่ โชว์รูมเนต้าในเมืองอุบลนะครับ ใกล้ๆแยกดงอู่พึ่งนะครับ ก็แวะเข้ามา ทดลองขับได้นะครับ รถไฟฟ้า 100%นะครับ เนต้า สวัสดีครับ